เกิดเหตุสลดกลางกรุงผู้ช่วยศาสตราจารย์หญิงชื่อดังอายุเพียง 39 ปี พลัดตกจากห้องพักชั้น 23 เสียชีวิต ตำรวจเร่งนำร่างส่งชันสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจสน.ปทุมวันรับแจ้งเหตุว่ามีหญิงพลัดตกจากที่สูงเสียชีวิตที่อาคารสูงแห่งหนึ่งย่านปทุมวันค่ะจึงไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูที่เกิดเหตุเป็นอาคารสูง 25 ชั้นค่ะแต่ว่าพบร่างผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณดาดฟ้าชั้น 12 ซึ่งเป็นส่วนของอาคารที่ยื่นออกมาทราบข้อมูลต่อมาผู้เสียชีวิตเป็นถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์อายุ 39 ปีตำแหน่งอาจารย์สาขาวิชาพยาบาลมารดาทารกและการผดุงครรภ์ที่สถาบันการพยาบาลแห่งหนึ่งอยู่ในสภาพคว่ำหน้าใส่ชุดนอนมีบาดแผลที่ศีรษะร่างกายแขนขาหักผิดรูปค่ะเบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิตพลัดตกจากห้องพักชั้น 23 ล่วงลงมาที่ดาดฟ้าชั้น 12 ค่ะเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบบนห้องพักพบว่ากระจกบานเลื่อนหน้าต่างเปิดอยู่คาดว่าเป็นจุดที่พลัดตกแล้วก็พบยารักษาโรคซึมเศร้าจำนวนหนึ่งจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะสอบถามแม่บ้านผู้เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลบอกว่าขณะที่กำลังทำความสะอาดห้องพักชั้น 12 ได้เปิดมู่ลี่หน้าต่างด้านหลังห้องก็พบร่างผู้เสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ด้านนอกดาดฟ้าจึงรีบแจ้งนิติกรอาคารให้รีบแจ้งตำรวจมาตรวจสอบค่ะแล้วก็จากข้อมูลพบว่าผู้เสียชีวิตสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหิดลและปริญญาตรีจากวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยมีความเชี่ยวชาญด้านการพยาบาลมารดาทารกและการผดุงครรภ์แล้วก็มีรายงานว่าผู้เสียชีวิตพักอาศัยอยู่คนเดียวซึ่งเพื่อนร่วมงานทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นโรคซึมเศร้าต้องกินยารักษาค่ะเบื้องต้นตำรวจนำร่างส่งชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ